อ้าวสวัสดีครับ ยามบ่ายๆ เย็นเย็น
จงจะมาเย็นเลย
อืมบ่ายๆเย็นเย็นๆครับ อากาศดีๆลมตก
ตอนเที่ยงเนี่ยนะ
ๆเออใช่โอ้โหลมพัดเนี่ยโอ้โหไม่มีลมเลย นี่เราก็อยู่กันในป่านะครับ เนี่ยครับ
เมืองกาญวะเนี่ย
น่าใช่เลยครับเนี่ยในเมืองกาญดีๆ
ดูเมืองกาญเนี่ยโอ้โหปงป่าอ้อย
จะเอาอ้อยไปฝาก เอฟ ซี ก็ไม่ไม่รู้จะตัดยังไงครับเนี่ย
ป่าป่าอ้อป่าอ้อย
โอ้โห อ้อยไอ้ปะไอ้นี่อ้อยอ้อยทั้งอ้อมันขึ้นเต็มป่าเลย นี่ครับสวัสดียาม บ่ายๆเมืองกาญ
ด้วยต้นทูบ
นะฮะ
ทูบต้นทูบฤาษีไง
ไหนต้นทูบฤาษี
นี่ไง
อ๋อที่ต้นทูบฤาษีออกเป็นนี่ครับนี่ เอาต้นทูบฤาษีครับ เนี่ยครับ
ทูบฤาษี
อืมนี่เขาเรียกต้นทูบฤาษี ผมก็เพิ่งได้ยินชื่อนี่ครับว่าต้นทูบฤาษีมันเป็นงี้ อืม เนี่ย เอฟ ซี เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆครับรอลูกมะพร้าวมันหล่นมาก่อน
นอนไปหัว
ไม่กล้าถ่ายใกล้
เดี๋ยวหลับ
นี่ครับ อาจารย์เนี่ยก็ยมใหญ่ครับต้นมะพร้าวจะโค่นแล้วครับ
เอาแล้ว เฮ้ย
นั่นครับ
เข้าป่าไปแล้ว
สวัสดีครับ ที่นครชัยศรี
อ้าวเมื่อกี้เมืองกาญนครชัยศรีเฉยเลย ที่ไหนจังหวัดไหนวะเนี่ย ที่ไหนแน่วะเนี่ย
เออนี่เขาอยู่เมืองกาญนะครับ ตอนนี้ว่าเออไอ้นครชัยศรีนี่คือติดมา <laughs> ติดมาเลยหน่อยหนึ่งครับ เอา เอฟ ซี ฮาเล่นเล่น อืมนี่นะครับอืม ที่ป่าเมืองกาญนะครับ ไม่ต้องตกใจเลยครับ โอ้ ไป ไปนครชัยศรีบ่อยก็เลยติดนครชัยศรีมา
บอกแล้วอย่าไปบ่อย
เออที่ท่านมีคาราโอเกะเยอะ
เออ
แหมไปนครชัยศรีบ่อยครับเลยติดมาหน่อยโทษทีโทษทีครับแหมนี่ครับเราก็อยู่ที่เมืองกาญนะครับ ไม่รู้ท่านสาวนครชัยศรีรู้สึกว่าสวยก็เลยไปบ่อย
อืมไปกินส้มโอนี่เอง
ใช่
ติดใจส้มโอซะแล้ว
ติดใจชมโอครับแม่ส้มโอก็สวย นี่ครับ
แล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับ ที่เมืองกาญนะครับ อ้าวอาจารย์หายไปไหนไม่ยอมไม่ยอมเลื้อยลงมาครับ
นอนหลับตื่นรอดแล้ว
อืม หอมยังไม่หมดครับ อืม นั่นครับเข้าไปในนู้นเลยครับโอ้โหยังไม่หมดนะครับ นั่นครับ ตัดงวงไม่ได้อาจารย์บอกตัดงวงไม่ได้ครับ
โดนมาเลย ลงไม่ทันเลยเดียว
อืม เอาละครับ เมืองกาญนะครับสวัสดีครับที่เมืองกาญ กาญจนบุรีนะครับ นี่ครับอาจารย์อึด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 เอาโห ความการเขาใหญ่จริงๆนี่ครับ อาจารย์เขาก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับ เลื้อยลงมาแล้วนะครับ เลื้อยลงมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับที่กาญจนบุรีนี่ครับต้นทูบฤาษีเป็นงี้นะครับเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นนี่ครับเนี่ยมีทูบโอ้โหเนี่ยครับต้นทูบฤาษี นี่ครับท่านผู้ชมนี่ อาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วครับ สวัสดีครับ ที่เมืองกาญจนบุรี